เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้บ๊อบก็น่าจะอยู่ปะเพลงอะไรดีเนี่ยเพลงเดิม พี่แซนดี้ค่ะ เต้นเพลงเดิมไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ดีก็เข้าจังหวะไม่ถูกกับพี่แซนเมื่อกี้หนูเต้นได้นะแต่ก็เต้นไม่ได้อีกละ อยู่ดีๆก็เต้นไม่ถูก พี่แซนค่ะ ขอบคุณนะคะ เต้นถูกเลย ตื้อตื้อ เนี่ยเราเต้นได้เลยพี่แซนค่ะ หนูเต้นเพลงเป่ายิงฉุบเป็นพี่แซน อะไรอ่ะ <laughs> เธอเมื่อกี้เขาเต้นเป็นเว้ยบ๊อบแล้วเขาก็เต้นไม่เป็น เออพี่สายเป็นสุดๆ เราเต้นได้แค่ท่อนเดียวนะคะทุกคนพี่แซนขอบคุณนะคะ จบเครื่องรวนค่ะอยู่ดีๆก็หาจังหวะไม่ถูก น้องหญิงลูกครึ่งเปล่าหญิงคนไทยค่ะผม คนอีสาน <laughs> เอาพี่แซนเราก็คนภาคเดียวกันพี่แซน อ๋อหนูคิดออกแล้วหนูคิดออกแล้วเพลงนี้พี่แซน เราก็จะมีสลับกันอยู่สองเพลง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ขอนแก่นเจอคนใช่หนูอุบล แบบมาค่ะพี่สวัสดีนะคะพี่ค่ะ อ้าว อ้าว เข้ามาตอนไหนเนี่ย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะมาเหมือนรู้อ่ะเหมือนได้กลิ่นคนเต้นอ่ะพี่รู้ก็คือเข้ามาเลยทันที จบแล้วจบเพลงแล้วค่ะ เหมือนได้แบบได้ยินเสียงดนตรีก็คือมาเลย คือตอน PK เงียบนะแต่ว่าดนตรีขึ้นปุ๊บพี่ลุงมาเลยค่ะ ไตตันแชร์ให้ใครพี่นาโนเหรอพี่ลงมาแอบส่งถุง บ๊อบมันได้ปะบ๊อบ <laughs> Emergency เมื่อกี้มันได้หรือเปล่าคะ สวัสดีพี่ทุกคนขอบคุณพี่แซนดี้นะคะ พรุ่งนี้เราก็เป็นชุดอะไรนะอะไรนะได้แหละอ้าวเฮ้ยทำไมได้แหละอะ ทำไมต้องบอกได้แหละอะ อ้าว <laughs> จริง พี่นาโนสวัสดีนะคะ พรุ่งนี้ชุดนักเรียน <laughs> พรุ่งนี้ชุดนักเรียนต่อเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็คือชุดนักเรียนค่ะสวัสดีนะคะพี่คามุยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณกุ๊กกี้สวัสดีนะคะผม พี่ โนบอก รอชุดนะ ขายทุเรียน ขายทุเรียนใครจะไปขายทุเรียนขอร้องเถอะ นี่เรามีเนี่ยแตงโมนะคะพี่ค่ะ <laughs> พี่แซนดี้เรามีแตงโม น้องไปหาเต้นเพลงหมดแต่มันเต้นยังไงมีท่าเต้นด้วยเหรอ ย้ายห้องวันไหนย้ายสิ้นเดือนครับ พลอย มันต้องย้ายสิ้นเดือนค่ะ มีสิดู MV เอ้าไม่มีท่าเต้นจริงๆอ่ะพี่แซนดี้พี่โดนหลอกหนูปะ ยังปกติค่ะยังได้อยู่ <laughs> ยังไรได้อยู่คือยังปกติค่ะ ใช่พอวัน PK ก็จะเป็นชุดนอนค่ะพี่ทุกคน ไม่ใช่ชุดนอนไม่ได้นอนนะคะเป็นชุดนอนแบบเสื้อยืด <laughs> พี่โดน เอ้ยเปิดเลยพี่ดูวันนี้สวยจังว้าย ตายแล้วจริงเหรอวันนี้สวยเหรอ สวัสดีนะคะพี่เจเจค่ะ คือถ้าน้องบ๊อบยังอยู่พี่ก็จะเปิด Emergency วนๆไปนะคะน้องบ๊อบ อุ้ยนี่เราเต้นนี่ได้ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะดูขออันนี้ก่อน พี่เจเจค่ะขอบคุณนะคะพี่เจเจค่ะรักพี่เจเจนะคะ โปรโมทให้น้องแซนพี่ๆอย่าลืมไปฟังเพลง <laughs> พี่แซนให้หนูโปรโมทปะ พี่ๆอย่าลืมไปฟังเพลงโอ้บักแตงโมนะคะ พี่แซนดี้ เดี๋ยวหนูจะเปิดให้เลยนะคะใน MV อยู่กับเราแล้วนะคะ พอแล้วดูว้ายตายแล้วเต้นอยู่โยโบมันไม่ได้เงินดิ คงไม่เต้นอะถ้าอยู่โยโบอะพี่แซนดี้ <laughs> พี่เจเจค่ะพี่เจเจค่ะรักพี่เจเจนะคะผมรักพี่เจเจนะ น้องเปิดเลยได้ มันโชว์จอไม่ด้วยไม่ได้ดิ <laughs> ขอฝันดีฝันดีนะคะพี่เจเจค่ะสู้ๆนะคะทำงานพรุ่งนี้นะคะผมฝันดีนะ พี่ๆอย่าลืมกดกล่องนะคะกดกล่องหรือยังคะหนูกดเองนะตอนเนี้ย พี่ต้องรอแป๊บหนึ่งอะเน็ตหนูไม่ดีเลย <laughs> ใช่ มีเพลงอีก แย่งกล่องแป๊บมีเพลงอีกใช่ ฮะมีเพลงอีกคืออะไรนะ <laughs> สวัสดีนะ พลอยดูตาเป็นกุ้งยิงเห็นตุ่มไหม พี่ๆเห็นตุ่มที่ตาหนูไหมหนูเจ็บตา ขอโฆษณาอีกรอบหนึ่งนะคะพี่แซนต้องรอก่อนนะคะ หนูอยู่ข้างวัด มันพิมพ์ตก ไปแอบดูใครอาบน้ำแอบดูพี่แหละพี่ลุง
โอ้น้ำมันบักแตงโม
นี่
โอ้น้ำมันบักสมโอ โอ้นี่คงเป็นบักข้าวน้ำหอม
เอ้ยมันต้องตั้ง พี่มันความชัด 144p อ่ะพี่ๆทุกคน
โอ้จังมันนุ่นอองตองแท้โอ้คือเป็นตะมันยกร่องแท้
ทุกคนดู ใน MV หน้าคุ้นๆนะคะ พี่แซนอยากกับตุ๊กตา
เอาให้แท้โอ้เห็นแล้วข่าวจังสี
เอา เนี่ยเต้นอยู่เนี่ยเอาไป แล้วเน็ตเรามันเป็นโคตรกากเนี่ย จบค่ะ จบข่าว <laughs> ไม่ได้ฟังต่อกันแล้วนะคะ ใช่พี่แซนดี้คือนางเอก MV เพลงนี้นะคะผม ไปติดตามไม่พี่แซ
เทิงขาละเทิง
นบอกว่าให้ติดตามแอคเขาหน่อยนะคะพี่แซนที่พี่แซนจะมาไลฟ์แบบจริงจังอะ แซนต้องพิมพ์แอคเขานั้น
เทิงใหญ่ ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นออันนั้นละมันละของแท้บ่
จริงดิใช่ นี เสื้อชมพู
จากมูลพ่อหรือจากมูลแม่
ไม่เป็นใย
ให้มาหลายแท้
<laughs> นี
ให้ละจนหาจะใส่บ่ได้
่
เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจก็เก็บไปฝัน
ไปดูนะคะ ไปดูเด้อ
คิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้
มันจะมีท่าเต้นยังไงล่ะ
เจ้าได้กอดเฮ้ย
ไอ้ยา เลิศป้าเลิศป้าเรามีนางเอก MV มาดูในไลเดอร์
ทุกอย่าง
ติดตามที่ไหนนี่ไงพี่แซน
นะ
แซนดี้
ได้เก็บ
พี่แซนดี้โปรไฟล์ชุดสีฟ้าไงคะ
นี่ละเสี่ยว
ยังไม่หายอีกเหรอหยอดตาหยอดแล้วพี่หนุ่ยแต่ว่ามันไม่ดีขึ้นน่าจะต้องกินยาแล้วแหละ
เรา
ให้แซนสอนเต้นบ้าง ให้เต้นยังไงอะ อยากฟังเสียง พี่แซนค่ะพี่แซนขึ้นมาทักทายได้ไหมคะ ต้องถามก่อนพี่แซนว่างทัก